สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้การหาเสียงเนี่ยเราจะเห็นว่ากระแสก้าวไกลมาแรงมาก <coughs> ที่ว่ามาแรงเนี่ยเป็นเพราะว่า ยิ่งเปิดตัวเนี่ยเรายิ่งเห็นว่าทั้งตัวบุคคลนะคุณภาพบุคคลนะ แล้วก็ ท่วงท่านะ ที่ จี้ไปที่ประเด็นสำคัญสำคัญ ด้วยความเชื่อมั่นมุ่งมั่นนะ แล้วก็สามารถจะอธิบายความต่างๆเนี่ย ถ้าคนมีปัญญาก็ต้องรู้ว่าก้าวไกลนั่นแหละคือ อนาคตใหม่ นะของประเทศไทยจริงๆคุณภาพตัวบุคคลเนี่ยเทียบกันนะ ยิ่งมีการ ดีเบตกันนะ เราก็ยิ่งเห็นว่าโอ้โหนะคนรุ่นใหม่เนี่ยเราไว้ใจได้เลยว่า คุณภาพไม่ด้อยกว่าแล้วต้องดีกว่าด้วย นะ ไอ้เรื่องการบอกว่าไม่มีประสบการณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยนักการเมืองหลายคนก็ไม่เคยได้บริหารอะไรมากมายหรอกนะ โดนเผด็จการดึงอำนาจไปตั้ง8ปี แล้วก็การบริหารบ้านเมืองเนี่ย ถ้าวิสัยทัศน์ดีกรอบการมองปัญหาดีเนี่ย มันทำได้ทั้งนั้นนะ นักการเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งในด้านที่บริหารนั่นซะทุกด้านนะ ก็อาศัยการเป็นนักบริหารการมีวิสัยทัศน์ กลไกต่างๆเนี่ยมันเป็นไปของมันอยู่แล้ว นี่เมื่อกระแสของก้าวไกลมาแรงนะ ผมเองเนี่ยเป็นห่วงหลายเรื่อง คือการต่อสู้ของฝั่งเราเนี่ยมันมักจะเป็นลักษณะว่าเล่นตามกฎตามกติกานะ บางทีเราว่าถึงขนาดว่าตามเกมเผด็จการนะ ทำดีอย่างเดียวเลยนะแต่เวลาโดนตัดสินมาเนี่ยด้วยกติกาโจรเนี่ยแพ้ทุกทีนะ <coughs> มีคำพูดที่เราคงเคยได้ยินกันเลยบ่อยๆนะ ขยันผิดที่ร้อยปีก็ไม่รวยนะ ขยันผิดวิธีร้อยปีก็ไม่รวยอย่างเงี้ย เมื่อเอาความรวยมาเทียบกับความขยันเนี่ย นะ ก็บอกว่าถ้าขยันเนี่ยนะแต่ว่า ไปทำงานที่อยู่ผิดที่ หรือขยันผิดวิธีนะ เลือกอาชีพที่ผิดไม่มีทางทำเงินทำทองได้นะ มันก็ไม่ไปสู่ความร่ำรวย การต่อสู้กับเผด็จการเนี่ยจะเอาความดีความจริงใจ นะเข้าไป เอาชนะเนี่ยเหมือนที่ผมพูดว่าน้ำดีชนะน้ำเสียเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาและต้องใช้จำนวน นะพลังของประชาชน ตัวแปรอื่นๆเข้าประกอบเพราะการเอาชนะกลไกของรัฐนะ อำนาจรัฐ เครือข่ายที่เขาอยู่ในอำนาจ 8-9 ปีนะ เขาวางเครือข่ายขุมกำลังเอาไว้ แล้วอย่างกรณีของประเทศไทยเนี่ยพูดถึงก้าวไกลก็ต้องพูดถึงเพื่อไทยด้วยอะไรด้วยนะ เราจะก้มหน้าก้มตายึดหลักการต่อสู้ตามกรอบที่เขาให้เราทำ โดยไม่ตระหนักถึง บางทีก็คงตระหนักแล้วนะโดยตระหนักถึงว่ามีอุปสรรคอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย แต่เราไม่คิดจะจัดการกับอุปสรรคนั้นอย่างเด็ดขาดเนี่ย นะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะ เสียเปรียบหรือถึงขนาดเสียท่าไปได้เลย นะอย่างกรณีของกกต.เนี่ย เราเห็นชัดนะวันนี้เราเข้าสู่เกมการเลือกตั้ง เราก็เชื่อว่ากระแสจะทำให้เราชนะได้ แต่กระแสนะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็บอกว่าอาจจะแพ้กระสุน แต่วันนี้กระแสเนี่ย มันอาจจะไปแพ้กกต.นะเริ่มต้นที่กกต.แปลว่า นะ การ คดโกง โดยระบบ กกต.เนี่ยวันนี้พฤติการต่างๆเลยนะ จริงๆไม่ใช่แค่วันนี้ เรารู้ที่มาที่ไปนะก็แย่อยู่แล้วนะเราไว้ใจไม่ได้ผลงานเมื่อปี62ก็รู้อยู่แล้วว่าชั่วร้ายขนาดไหนครั้งนี้คิดว่าอยู่ๆเนี่ย เพราะเสียงประชาชนมันแรงก็เลยไม่กล้าทำเนี่ยไม่ใช่ ยิ่งประชาชนแรงนะ ยิ่งกระแสไหลมาทางก้าวไกลแรงเนี่ย กกต.จะต้องทำงานรับใช้คนที่ แต่งตั้งเขาขึ้นมาหรือว่าระบอบที่เขารับใช้อยู่ สิ่งนี้มันเป็นตรรกะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ พฤติการของกกต.ในช่วง การเลือกตั้งครั้งนี้นะ เราเห็นชัดเจนว่า ไม่น่าไว้วางใจ นะ ที่ว่าไม่น่าไว้วางใจมีอะไรบ้างนะ เราเห็นเลยตั้งแต่การแบ่งเขตพี่น้องเห็นไหม กะจะให้เขตที่นะเขาเคยแพ้หรือคะแนนเสียงมันลักลั่นกันนิดหน่อยเนี่ยพอขยับแป๊บเดียวเนี่ยผลจะได้ไปทางเขา คนที่คิดเนี่ยมีเวลาคิดมาตั้ง4 ปีนะ มันคิดล่วงหน้าไปหมดแล้ว เหมือนกับพวกเราที่ก็เก็บข้อมูลเหมือนกันแต่ถึงเวลามันเปลี่ยนปุ๊บทีนี้เคยหาเสียงอยู่กับกลุ่มหนึ่งทำผลงานอยู่ที่เขตหนึ่ง พอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย <coughs> นะมันก็ไปกันใหญ่ นอกจากการแบ่งเขตแล้วการพิมพ์บัตรเนี่ย ลักษณะที่ออกมาเนี่ย มันต้องการให้ประชาชนงงที่สุดเหมือนกับการรัฐ ลงประชามติ ต้องการให้ประชาชนงง เมื่องงโดยเฉพาะมีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยดีไม่ดีจับมือขีดให้ นะ หรือบางทีก็ขีดผิดอย่างเงี้ย คะแนนเราควรจะได้ก็กลายเป็นเสียไปอย่างนี้เป็นต้น รวมกระทั่งแม้กระทั่งการขานนะ เป็นบัตรดีบัตรเสีย มันทำมาแล้วแล้วมันจะทำต่อแล้วครั้งนี้อาจจะทำหนักขึ้น ลักษณะที่กกต.ทำเนี่ยเช่นตอนนี้ที่เราสามารถจะเข้าไปแก้ได้นะเข้าไปจัดการได้เนี่ยการแบ่งเขตคงจะไม่ละ นะ ส่วนตัวอื่นการตีความเรื่องการแบ่งเขตมันจะทำอะไรเนี่ยนะ ประยุทธ์ถ้าไม่มีทางเลือกมันอาจจะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ก็ต้องระวัง กกต.เนี่ยวันนี้เราต้องบีบช่วยกันบีบนะจริงๆเห็นอาจารย์สมชัยนะแกก็ขยับเขยื้อนเรื่องนี้อาจารย์สมชัยนี่รู้ดีที่สุดพรรคการเมืองจะต้องรับลูก ประชาชนเราที่เป็นนักต่อสู้เนี่ยก็ต้องรับลูกนะ คือ พฤติการอันไม่น่าไว้วางใจนี้อยากให้ไปติดตามสิ่งที่อาจารย์สมชัย นะซึ่งท่านเป็นกกต.เก่ามาเนี่ย ละเอียดยิบนะ แล้วนำเอาไปเป็นประเด็นนะ กกต.เนี่ยพฤติการที่มันส่อไปในทางที่จะเปิดให้มีการทุจริตนะ โกงการเลือกตั้งหรือไม่โปร่งใสนะ เราต้องบีบ เวลามันเหลือน้อยแล้วครับวันนี้แบ่งสสเนี่ยทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็แบ่งเขตที่กทมเนี่ย นะ วันนี้ เรียกว่า เคาะออกมาแล้วว่าพรรคไหนได้เบอร์อะไรนะบัญชีรายชื่อ แล้วเขตกทมก็ว่าไปละ นี่ก็เป็นเรื่องของการพิมพ์บัตร เราเห็นพฤติการว่า นะเช่น บัญชีรายชื่อ ให้มีชื่อพรรค แต่ไม่มีโลโก้นะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ลักษณะของการทำให้เกิดความสับสนตรงนี้ นะ เพื่อความมักง่ายอย่างนั้นเหรอเรามองโอ้กต.บอกว่านะ มันจะได้พิมพ์ง่ายๆนะ ออกมาก็เหมือนกันทั่วประเทศเลยใส่เบอร์ไปแล้วก็เบอร์ไหนจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ไปจัดตามที่ต่างๆความมักง่ายอย่างเงี้ยใช้กับการเลือกตั้งระดับประเทศไม่ได้กกต.เนี่ยทั้งปีไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลย4 ปีนี่ถึงจะมีเลือกตั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง แล้วมันจะมีข้ออ้างอะไรว่าทำไม่ทัน นะ การส่อเจตนาโกงอย่างเนี้ย นะ พวกเราจะต้องช่วยกันจับหูจับตาแล้วบีบทุกประเด็นนะ บีบทุกประเด็น ฟ้องร้อง157นะหรือว่ากดดันทางสังคมต้องช่วยกันทำ สิ่งละอันพันละน้อยอย่างเงี้ยเมื่อเรารู้ว่าเราทำเต็มที่ถ้าเราได้ผลมาแล้วมันถูกหารไปโดยกลไกเผด็จการเนี่ยแทนที่เราจะมุ่งหน้าทำให้ได้377 376ทำไมเราไม่เอาสวออกไป เห็นไหมหรือไม่ก็บีบให้สวบอกว่าจะต้องไม่ขัดกับเสียงส่วนใหญ่ นะจะงดออกเสียงหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย วิธีการต้องไปหามาให้ได้ให้มันเกิดผลให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะทำแทบตายถึงเวลามันก็ปล้นนะ เหมือนปี62ก็รู้อยู่ แล้ววันนี้เผด็จการก็ต้องพยายามทำให้เสียงในสภาล่างเนี่ยคะแนนมันสูสีก้ำกึ่งมากที่สุดถ้าจำเป็นมันก็ตัดทอนด้วยการ นะยุบพรรคใดพรรคหนึ่ง คนอย่างประยุทธ์ และประวิตรเองเนี่ยนะก็ต้องรู้ว่าท่านหลุดจากอำนาจมันอันตรายนะ ยังไม่นับว่าภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พวกนี้ก็อยากจะเป็นรัฐบาลนะ ไอ้ที่เป็นมา4 ปีนี่ไม่รู้ว่านะมีอะไรที่กลบไม่มิด งานวันนี้นะนอกจากจะขยันได้กระแสแล้วภาพลักษณ์ดีคุณภาพดีแล้วเนี่ย ภาระงานนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านจะต้องตั้งทีมงานขึ้นไปนะ เอาละไอลอไปช่วยในเรื่องการจับหูจับตาการโกงการเลือกตั้ง แต่วันนี้ตั้งแต่กกต.เนี่ยท่านจะต้องหาทีมงานเข้าไปเดินเรื่อง พรรคการเมืองเป็นฝ่ายที่เสียหายที่สุดไม่ใช่จะก้มหน้าก้มตาไปหาเสียงอย่างเดียวตั้งคณะทำงานสำหรับจับหูจับตาฟ้องร้องนะยื่นในเรื่องของกกต.ใช้คน 4-5 คนแค่นั้นนะ ถ้าจะต้องระดมใช้มวลชนประสานกับพรรคการเมืองอื่นหรือนักกิจกรรมเราเนี่ยมันทำได้ถ้าเราไม่ทำอุตส่าห์ทำแทบตายนะแต่ไม่ได้ทำในส่วนนี้กกต.มันก็ทำอย่างที่มันอยากจะทำเพื่อเปิดให้มีการโกง การนับคะแนนจากศูนย์ส่วนกลางที่เดียวเนี่ย มันมีที่ไหนเขาทำกันนะ เจตนาจะทำให้เกิดการโกงยิ่งนะเอาไปแล้ว จับหัวจับหางไม่ได้มันยิ่งจะโกงได้ง่ายแล้วยังมีอีกกี่จิปาถะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะเอากกต.ให้อยู่ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าวันนี้ประชาชนเนี่ย ยังไงก็จะต้องนะถ้าไม่มีการคดการโกงเนี่ยถล่มทลายแน่ๆผมพูดคุยกับท่านผู้มีประสบการณ์ทางการเมืองวันนี้ กระแสวันนี้นะครับ อย่าคิดเป็นเล่นไปนะอย่าหาว่า นะเพ้อฝันนะ ตัวแปรต่างๆที่มันออกมาเนี่ย แล้วยังไม่นับว่าต่อจากนี้ไปอีกเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ก้าวไกลจะได้คะแนนสูงเป็นประวัติการณ์ จนคนคาดไม่ถึงเนี่ยมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สูงมาก แต่นั่นก็แปลว่ายิ่งท่านแรงเท่าไหร่เนี่ยเผด็จการมันจะใช้วิธีการที่แรงขึ้นเท่านั้น และกกต.เป็นด่านแรกด่านสำคัญที่จะเปิดช่องทางให้เกิดการโกงหรือการเอาผิดพวกท่าน ถ้าจะต้องมองข้ามช็อตก็คือว่า นะถ้ามันหาข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผลแล้วยุบพรรคเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร จะมานั่งยอมรับกันอย่างนั้นหรือ แล้วอะไรที่ท่านจะทำเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เป็นการเล่นตามเกมเขา ขยันผิดที่100 ปีก็ไม่รวย นะ ขยันผิดวิธี1,000 ปีก็ไม่รวย การต่อสู้ผิดวิธี นะครับ ชาตินี้ ก็คงจะ โดนเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็เพลี่ยงพล้ำ จนพ่ายแพ้ นะครับเราไม่ต้องการแพ้ละประเทศไทยแพ้ต่อไปไม่ได้ละมันต้องเดินไปข้างหน้า แล้วคนที่เป็นความหวังของบ้านเราเมืองเราวันนี้ พี่น้องนั่งฟังนะด้วยใจเป็นธรรมนะ ก้าวไกลเนี่ยคืออันดับหนึ่ง แล้วถ้าได้ก้าวไกลเมื่อไหร่นะ เพื่อไทยไม่ไปไหนหรอก เพราะเพื่อไทยก้าวไกลยังไงก็เป็น ตัวแทนของฝั่งประชาธิปไตย ฝากไปนะครับถึงทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับขอให้ชนะนะครับขอให้ประชาชนประสบชัยชนะ เวลาที่ประเทศชาติต้องเดินต่อไปบนวิถีประชาธิปไตย มันเลยมานานแล้ว วันนี้เราจะปล่อยให้มันถอยหลังหยุดกับที่หรือหยุดกับที่นะ ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ โอเคนะครับโชคดีมีสุขแล้วก็บุญรักษาครับ